สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำปลา พ่อหนุ่มขายเกลือไม่มา เลยกินน้ำปลาแทนเบียร์ไปก่อน เขาผ่านไปแล้ว ผ่านไปสกลนคร ปล่อยให้แม่งามงอน จีกปลาแดกตอน ผู้เดียวคั่วคั่ว
ไอ้เราก็แต่งรูปเก่งซะด้วยสิ พอมาเจอตัวจริงอะ ก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ จะไปแอบตรงไหนเนี่ย
ฉันแก่ตรงไหนฉันยังไม่แก่ ฉันแก่ตรงไหนฉันยังไม่
บ้านฉันติดแม่น้ำ หนาวมากค่ะ บ้านฉันติดธนาคาร หนาวกว่าค่ะ
อยู่ด้วยกันมา 30 ปี ผัวไม่เคยตามใจ พอเมื่อวานบ่นว่าอยากตายแค่นั้นแหละ ผัวบอกว่าตามใจมึง
One, two, one, two, three, let's go. That, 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 that be get funky with it. That, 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 that be let's go to work. That, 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 that be get funky with it. That, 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 that be let's go to work.
Letters to the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find.
กินข้าวผู้เดียว ไปเที่ยวก็บ่มีหมู่ คนมีผู้บ่าวบ่ฮู้ บ่โสดคงบ่เข้าใจ มีสมาร์ทโฟนก็ใช้ บอกฮักผู้ใดบ่ได้ ราคาบ่แม่นขี้ไล่ เว้ามาแล้วนายจั่งแม่นมันเหงา นับมื้อก็แฮ่งอู เฟซบุ๊กก็เอาบ่อยู่ แฮ่งเล่นแฮ่งพ้อรูปคู่ แฮ่งพ้อแฮ่งเหงากว่าเก่า สร้างบ่รู้ตอนนอคนเทิงฟ้าเห็นว่าบ่เว้า ไผนอสิคิดคือเฮา จมแลงจมเศร้ายังมิดสิลี สุกหลังใส่จักบาทแน่นะ ละแม่นว่า คนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส กามเทพบอกที สุกใส่กันคือจั่งไก่ตีโลดได้บ่ อยากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไปกินชาบู
ไม่มีใครมา เลยส้มตำค่ะส้มตำ ส้มตำมาแล้วค่ะ ไม่มีใครมาเลย
มันยังเช้าอยู่เดี๋ยวก็มา
โอ้ยังเช้าอยู่
ตลาดเพิ่งเปิดครับ
ครับตลาดเพิ่งเปิดมาคนแรกเลยขยันนะเนี่ย
อยากจะบอกก่อนอื่น
อะไรล่ะ
คือแบบ คือเราเป็นคนสวยไง
โอ้
ใช่ไหมคือจริงๆแล้วเราขายส้มตำนั้นเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก
อ้าวทำไมมาขาย
เมื่อก่อนนะคือเราเคยแบบ คือเราเป็นคนสวยใช่ไหมเราก็แบบเราทำงานแบบขายพรม
ผม
เช็ดเท้าผมเช็ดเท้าน่ะ
ไม่พรมจารีเลย
อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้สิบ้า
เราเป็นคนสวยไงเราต้องทำงานที่แบบดีๆ
เอ้ยขายผมเช็ดเท้าก็ว่าไป
คือพอเวลาเราไปขายใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยมีเสียมาชอบเราเยอะไงเสียเขาก็ชอบแบบมาจีบเรามาจากแบบว่าพัทลุงบ้างอะไรแบบเนี้ยพอมาจีบปุ๊บอะเขาบอกจะยกที่ให้เรา
ละสายตาไม่ได้เลยคนอะไรอ่ะเรียบร้อยก็ทำได้เปรี้ยวก็ทำได้ร้องเพลงก็ทำได้เป็นผียังทำได้พี่อ้าวร้องเพลงได้อีกอ่ะลองพิมพ์ลองสิ สวัสดีแบบเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแบบซ่าขึ้นมาหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแบบแรด
สวัสดีค่ะ
อ่ะเอาไงมีใครจะจ้างน้องพิมพ์ไปเล่นหนังเล่นละครไหมคะ
โทษนะคะชื่อหวานเจี๊ยบเหรอคะ